สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับฮารุในรายการ Za! by CATCHA ค่ะ นี่ทุกคนชอบอัพรูปลง IG หรือ Facebook กันใช่ไหมคะ วันนี้ฮารุอ่ะมีแอปสุดแจ๋วมาแนะนำให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ที่สำคัญอ่ะแอปเนี้ยโหลดฟรีด้วยนะจ๊ะ สายฟรีอ่ะห้ามพลาด แถมโหลดได้ทั้ง iOS และ Android ด้วยแหละ แอปที่เราต้องโหลดในวันนี้คือแอป Snapseed วิธีการใช้ง่ายมากค่ะ แค่กดเปิดแล้วก็เลือกรูปที่เราแต่งเข้ามาในโปรแกรม เปิดมาก็จะเจอฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะเลย แต่เราไม่ได้บอกแค่นี้ ฟังก์ชันสุดซี้ดซ่อนอยู่ด้านใน ดูกันเลย ให้เรากดที่แถบเครื่องมือ แอปจะโชว์เครื่องมือให้เราใช้ในการแต่งภาพเพียบเลย แต่ที่ฮารุจำสอนวันนี้คือ ภาพบุคคลค่ะ ต้องเลื่อนลงหน่อยนะคะเพื่อนๆ Snapseed จะใส่ฟิลเตอร์ให้ใบหน้าของเรากระจ่างใสเนียนกริบและไม่ทำให้ฉากหลังขาวตามไปด้วย ปรับแต่งกันจนพอใจแล้วนะคะ อย่าลืมกดส่งออกกันด้วยนะคะ แค่นี้ก็ได้ภาพสุดซี้ดเรียกยอดไลค์แล้ว ช่วงแคปชั่นทิ้งท้าย ยอดไลค์อ่ะเป็นพัน แต่คนผูกพันอ่ะยังไม่มี ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Za! by CATCHA ค่ะ